ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สตั๊ดชนสตั๊ดรอยคีนวิเอล่าคู่ระห่ำจุดเดือดต่ำท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าถูกไม่ถูกก็ดูทรูพรีเมียร์ลีกได้ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือค่ายไหนก็ดูสดฟรีๆมากกว่า100แมตช์ตลอดทั้งฤดูกาลถ้า100กว่าแมตช์ยังไม่จุใจก็สามารถซื้อเพิ่มได้แค่วันละ99บาทอย่าลืมโหลดแอป True ID กันเยอะๆนะครับนับเป็นเวลามากกว่า27ปีแล้วนะครับตั้งแต่ที่วงการฟุตบอลอังกฤษเปลี่ยนชื่อมาเป็นลีกสูงสุดของตนเองจากดิวิชั่น 1 ให้มาเป็นพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ปี 1992 มันเป็นช่วงเวลาที่เกิดความทรงจำมากมายซึ่งหากเปรียบเป็นอายุคนสักคนก็น่าจะล่วงเข้าสู่วัยกลางคนกันแล้วครับและจากการแข่งขันที่เกิดขึ้นทั้ง 26 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยไม่นับรวมซีซั่นปัจจุบันนั้นหากจะให้พูดถึงสโมสรคู่ปรับขึ้นมาสักครู่หนึ่งซึ่งขับเคี่ยวชิงชัยสู่บัลลังก์แชมป์กันมาและสร้างความสนุกสนานสร้างความเร้าใจและทำให้ผู้คนกล่าวถึงมากที่สุดย่อมหนีไม่พ้นเรื่องราวของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเมื่อความทรงจำของเราเมื่อนึกถึง2ทีมนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ภาพจำที่เด่นชัดที่สุดย่อมหนีไม่พ้นกัปตันทีมของพวกเขาที่มีดีกรีความเดือดความระห่ำแบบสุดขีดคลั่งซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นยอดนักฟุตบอลซึ่งใช้สังเวียนหญ้าเป็นสถานที่ในความชิงความเป็นหนึ่งแล้วเรากำลังพูดถึง2สุดยอดมิดฟิลด์ที่ถือว่าดีที่สุดของยุคนั่นก็คือรอยคีนและปาทริกเวียร่าหากในวงการมวยมีสุดยอดคู่ปรับอย่างโมฮัมเหม็ดอาลีและโจเฟเซียวงการเทนนิสมียอดนักหวดที่ชิงดีชิงเด่นกันอย่างบิยอนบ็อกและจอห์นแม็กเอนโรฟุตบอลอังกฤษในช่วงปลายยุค 90 จนถึงต้นทศวรรษที่ 2000 ก็เป็นเรื่องราวของแพทริกเวียร่ากับรอยคีนนี่แหละครับแม้ปัจจุบันทั้งคู่จะร้างลาการค้าแข่งไปนานแล้วและต่างก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเองที่แตกต่างกันไปในวงการฟุตบอลโดยวิเอร่านั้นทำหน้าที่เป็นกุนซือให้กับสโมสรนี้ในฝรั่งเศสส่วนรอยคีนผันตัวมาเป็นนักวิจารณ์ฝีปากกล้าแต่นี่นะครับคือชายสองคนที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแฟนบอลของอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็ลงความเห็นว่าไม่เคยมีใครหลังจากนั้นที่มีคาแรคเตอร์กัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่เหมือนเขาสองคนอีกเลยโดยปาทริกเวียร่านั้นนะครับย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในเมื่อปี 1996 ส่วนรอยคีนนั้นถือเป็นรุ่นที่คลุกคลีกับวงการฟุตบอลอังกฤษมาตั้งแต่ในปี 1990 ก่อนจะย้ายจากนอตติงแฮมฟอเรสต์มาร่วมทีมปีศาจแดงในปี 1993 และเป็นที่ทราบกันดีว่าชื่อเสียงของรอยคีนนั้นมีมาก่อนที่วงการฟุตบอลอังกฤษจะได้ทำความรู้จักกับปาทริกเวียร่าเช่นเดียวกันกับในส่วนของสโมสรที่ในเวลานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือมหาอำนาจของวงการจากการคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ถึง3สมัยจาก4ฤดูกาลหลังสุดซึ่งก็รวมไปถึงในปี 1996 ปีแรกที่เวียร่านั้นเดินทางมาร่วมทีมไอ้ปืนใหญ่นั่นเองและในซีซั่นแรกที่พาทริกเวียร่ากลายมาเป็นนักเตะของอาร์เซนอลสโมสรปืนใหญ่จากกรุงลอนดอนได้จบอันดับที่ 3 โดยมีแต้มตามหลังแมนยูไนเต็ดถึง 7 คะแนนก่อนที่ในซีซั่นถัดมาซึ่งเป็นปีที่ 2 ของมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จโดยในตอนนั้นปืนใหญ่ของเวียร่า เฉือนปีศาจแดงของรอยคีนเข้าวินไปด้วยช่องห่างเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นมานะครับรอยคีนกับปาทริกเวียร่าก็พบว่าตัวเองต้องมาเจอกันในสนามมากขึ้น และดีกรีความมันก็เพิ่มมากขึ้นและมากขึ้นในทุกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าครั้งที่โด่งดัง และเป็นที่รู้จักมากที่สุด คงหนีไม่พ้นเกมเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ในปี 2005 โดยมีสังเวียนไฮบิวรี่บ้านหลังเก่าของอาร์เซนอลเป็นดังสังเวียนผ้าใบของลูกผู้ชาย 2 คนนี้ครับ เดิมพันของศึกบิ๊กแมตช์ที่ปีศาจแดงกับอาร์เซนอลต้องมาเจอกันในช่วงเวลานั้น มันเป็นเกมที่มากกว่าแค่การคว้าชัยชนะ เพราะมีศักดิ์ศรีของการได้ชื่อว่า เป็นพี่ใหญ่ของลีกค้ำคอกันทั้งสองฝ่าย และสำหรับพาทริกเวียร่ากับรอยคีนศึกระหว่างพวกเขา มันก็มีเดิมพันที่มากมายเกินกว่าแค่ชัยชนะ เพราะมันคือการพิสูจน์ให้ลูกทีมของตนเองได้เห็น ถึงความแข็งแกร่งด้านจิตใจ ที่พร้อมจะดูแลเพื่อน และพี่น้องทุกคนในทีม เดี๋ยวมึงไปเจอกูข้างนอก เสียงแผดลั่นจากปากของรอยคีน ที่ลั่นใส่พาทริกเวียร่าในอุโมงค์นักเตะก่อนลงสนาม ซึ่งสาเหตุเกิดจากที่มิดฟิลด์พันธุ์ดุชาวไอริชเชื่อว่าปาทริกเวียร่านั้นมาข่มเหงรังแกแกรี่เนวิลด้วยคำขู่ของเขาก่อน โดยรอยคีนได้ออกมาเปิดเผยภายหลัง ในหนังสืออัตชีวประวัติ ที่มีชื่อหนังสือว่า The Second Half ของเขาว่า เขาไม่พอใจอย่างมากที่พาทริกเวียร่าที่ตัวใหญ่โตราวกับยักษ์ปักหลั่นกลับไปแสดงอาการพูดจาข่มขู่คนตัวเล็กกระเปียกอย่างแกรี่เนวิลและมองว่ามันไม่ต่างอะไรกับการรังแกเด็กจากคนที่ตัวโตกว่า เรื่องราวของทั้งคู่ในวันนั้น มันเดือดซะจนทุกคนลืมไปเลยว่า เกมในวันนั้นจบลงอย่างไร หลังเริ่มเกมมา 8 นาทีปาทริกเวียร่าได้สะใจก่อน เมื่อเจ้าตัวกระโดดขึ้นโขกลูกเตะมุมที่บรรจงมาโดยเทอรี่องรี ดาวยิงเพื่อนร่วมชาติ ให้อาร์เซนอลนั้นขึ้นนำเร็วแต่หัววัน แม้ 10 นาทีต่อมาไรอันกิกจะสามารถซัดประตูตีเสมอให้กับทีมสีแดงจากเมืองแมนเชสเตอร์ได้สำเร็จ แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องจบครึ่งแรกด้วยการตามหลัง2-1 จากการสอดขึ้นมาทำประตูของเดนิสเบิร์กแคมป์ในครึ่งหลังของทีมรอยคีนได้เฮถึง 3 ครั้ง เริ่มจากประตูของคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำไปคนเดียว 2 ลูก ในเวลาห่างกันเพียงแค่ 5 นาที ก่อนที่พลพรรคผีแดง จะมาได้ประตูฝังปืนลงดินจนมิด จากผลงานของจอห์นโอเชียในช่วงท้ายเกม วันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ ส่วนอาร์เซนอลนั้นพ่ายแพ้คาบ้านทว่าบทสรุปสุดท้าย ทั้งคู่ก็ต้องอยู่ในสถานะผู้แพ้ไม่ต่างกัน เพราะเชลซีนั้นคือแชมป์ลีกตัวจริงในปีดังกล่าว แต่ในปีเดียวกันนั้นนะครับปาทริกเวียร่าถือว่าหัวเราะที่หลังดังกว่า เพราะสามารถเอาชนะรอยคีนได้ในเกมนัดชิง FA ครับที่ต้องตัดสินกันถึงการดวลจุดโทษ ในตลอดช่วงเวลาที่ทั้งสองคนได้โลดแล่นสร้างความยิ่งใหญ่กับสโมสรของพวกเขานั้น ทั้งคู่มีการปะทะกันในสนามมากถึง 12 ครั้ง ซึ่งสถิติแบบ head to head ก็สูสีกันแบบสุดๆ เพราะรอยคีนเอาชนะปาทริกเวียร่าได้ถึง 4 ครั้ง ส่วนวิเอร่านั้นเอาชนะคีนได้ 3 ครั้ง โดยอีก 5 ครั้งคือการเสมอกัน ส่วนในด้านความสำเร็จนั้นต้องถือว่ารอยคีนนั้นชนะขาด จากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมา 7 สมัย กับ FA คัพอีก 4 สมัย ส่วนทางกับปาทริกเวียร่าที่คว้าแชมป์ลีกมาครองได้ 3 ครั้ง และ FA คัพอีก 3 สมัย ในเรื่องต่อมาที่ต้องมาวัดกัน นั่นคือความแข็งแกร่ง ซึ่งแน่นอนว่าในแง่ของสภาพร่างกายนั้นปาทริกเวียร่าจะดูข่มรอยคีนอยู่นิดๆ เพราะเขามีส่วนสูงถึง6ฟุต4นิ้ว ขณะที่มิดฟิลด์ชาวไอริชสูงเพียง5ฟุต10เท่านั้น แต่รอยคีนเองก็ไม่ใช่คนอ่อนแอที่ไร้ความหนักหน่วงแต่อย่างใดครับเพราะถึงแม้จะตัวเล็กกว่าทว่าในแง่ของลูกหนัก ลูกบู๊และแรงปะทะนั้น เขาไม่ได้มีด้อยไปกว่าแพทริก วิเอร่าเลยด้วยซ้ำและด้วยตำแหน่งที่ทั้งคู่เล่นเหมือนกันนั่นก็คือมิดฟิลด์ box to box ที่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลาย่อมต้องการพลังงานที่มหาศาลซึ่งจุดนี้นะครับทั้งคู่ถือว่าเสมอกันเพราะต่างก็เป็นพวกวิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อยถอยไม่เป็นและเล่นจนตัวตายด้วยกันทั้งคู่นั่นเองเช่นเดียวกันกับเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำที่ก็ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงเนื่องจากทั้งสองคนนะครับต่างก็เป็นผู้เล่นที่มี character ของนักสู้ผู้กระหายชัยชนะด้วยกันทั้งคู่และเป็นที่เคารพและนับถือจากเพื่อนๆน้องๆในทีมเป็นอย่างมากจากทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับหากเปรียบเป็นการชกมวยก็ต้องบอกว่าทั้งคู่คือนักมวยที่ต่างก็มีจุดเด่นเป็นของตนเองและก็สามารถจะตะบันหน้ากันได้จนครบทุกยกก่อนที่กรรมการจะตัดสินให้เสมอกันเนื่องจากไม่อาจตัดสินชี้ชัดได้ว่าใครเหนือกว่าใครนั่นเองครับในปัจจุบันนี้นะครับเมื่อแฟนบอลของทั้งสองทีมนึกย้อนไปสู่ช่วงเวลาวันวานพวกเขาจะจดจำได้ดีว่าความเป็นศัตรูกันของรอยคีนและวิเอร่านั้นต่างเกิดขึ้นมาในช่วงยุคสมัยที่อบอวลไปด้วยกลิ่นของความสุขและความสำเร็จของทั้งสองทีมด้วยกันเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อจบลงแล้วมันก็กลายเป็นอดีตความเดือดดาลและบาดหมางซึ่งเคยเกิดขึ้นระหว่างกันก็เปลี่ยนมาเป็นความเคารพและยำเกรงที่ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างมองย้อนกลับหลังไปและก็ต่างรู้สึกได้ว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นศัตรูที่ยกระดับซึ่งกันและกันเช่นในครั้งที่ทั้งสองคนได้มานั่งเผชิญหน้ากันตัวต่อตัวอีกครั้งหนึ่งในสารคดีที่มีชื่อว่า Keane and Vieira Best of Enemy เขาทั้งคู่กล่าวความในใจที่มีต่อกันแบบหมดเปลือกซึ่งทั้งคู่แสดงออกถึงความเคารพกันและต่างก็พูดคุยถึงในมุมมองในด้านความเป็นผู้นำที่พวกเขาต้องแบกรับเอาไว้บนสองบ่าเมื่อครั้งยังเป็นนักเตะอยู่เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับรอยคีนบอกว่าเขาแค่ทำหน้าที่กัปตันทีมในแบบที่เขาเป็นขณะที่วิเอร่าเองก็มองว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเขาเช่นกันที่ต้องปกป้องทีมของตนเองเนื่องจากการเจอกันก่อนหน้านั้นแกรี่เนวิลคือคนที่เล่นแรงใส่โคเซ่อันโตนิโอเรเยสแบบถึงลูกถึงคนมาโดยตลอดจนทำให้วิเอร่าต้องแสดงตัวออกมาเพื่อขู่ขวัญแกรี่เนวิลว่าอย่าได้มาตอแยกับน้องๆของเขาซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับมันก็คือการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดซึ่งรอยคีนและปาติกวิเอร่าต่างก็เห็นตรงกันว่าทุกครั้งที่เราต้องเผชิญหน้ากันในสนามมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดุเดือดและมันก็เป็นเช่นนั้นเสมอใช่ครับมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปเพราะในความรู้สึกของแฟนบอลปีศาจแดงและของแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่หลังจากนั้นมาพวกเขาไม่เคยได้พบได้เจอผู้นำที่มีดีกรีความระห่ำหรือมีความเป็นผู้นำมากเท่ากับเอกบุรุษของทั้งสองคนนี้อีกเลยและนี่คือเรื่องราวของสุดยอดนักสู้ซึ่งเป็นตัวแทนของสองสุดยอดทีมที่ห้ำหั่นกันมาในยุคทศวรรษที่ 2000 ที่ได้สอนให้เราได้รู้ว่าบางครั้งความเป็นศัตรูที่ดีนั้นก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับและแฟนบอลของทั้งสองทีมนะครับจำได้ไหมว่ามีนัดไหนที่สองคนนี้เจอกันและระห่ำที่สุดในความทรงจำของคุณลองคอมเมนต์กันเข้ามาสักนิดครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบอย่าลืมนะครับว่าถูกไม่ถูกก็ดูทรูพรีเมียร์ลีกได้ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือค่ายไหนก็ดูสดฟรีๆมากกว่า100แมตช์ตลอดทั้งฤดูกาลถ้า100กว่าแมตช์ยังไม่จุใจก็สามารถซื้อเพิ่มได้แค่วันละ99 บาทอย่าลืมโหลดแอป TrueID กันเยอะๆนะครับวันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ